ขนมกินขนมปุ่น
นี่แหละ กันจองลวก
เนี่ยกันหมด ไปครับคุณ ผู้กินยา นะ แกงพวกนะ โลกดูไหล พี่น้อง
แซ่บพี่น้องมาก
พี่น้องวิ่นน้ำ
แหน่กันนั่งกันนั่นแหละ
ฟ้องใส่ฐานไงเนาะ ผักแก้มผักดอง
เนาะ แซ่บเนี่ย มาละพี่น้อง ลองก่อน
ศิลา หยัง
พี่น้องมาเด้อ สะระแหน่
เด้อกันทุกคน กินให้มันน้ำใจ
สวัสดีค่ะแม่ครู ว่างเหรอคะวันนี้มา ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง หิวซุมือ <laughs> หิวซุมือบ่มีมือบ่หิวค่ะ ซื้อเขากินกับบ่คือเฮาเฮ็ดเองจ้ะ
ไปกินให้มาเฝ้าลุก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  แซ่บ
เห็นบ่น่ะ แซ่บเนาะ คนข้างๆเขาก็ยุกกล้องเขาค่ะคุณครู
อืม
บ้านนี้มัน <laughs> บ้านเขาบ่ทันได้แล้ว
อยาก
บ่แล้วจักเทื่อตอนนี้ก็ทาสร้างปูกระเบื้อง <laughs> สถานที่เขาก็เลยแคบ เป็นจังไดน้อถวายกฐินมื้อนี้ได้เท่าใดน้อยอด
จะว่าไงครับ อืม จะว่าเจ้า
ถามผู้เฮ็ดเองก็สิเหลือบ่ล่ะเขา แซ่บคือเก่าเนาะ ผู้ใดสิบอกว่าเจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บ
อืม <laughs>
เนาะพี่น้อง เห็นเขากินน้ำลายไหลว่าซั่น จัดก่อนหน้าปลากระป๋องก็มีอยู่ จัดซะสองคนตายาย ว่าอยู่สองคนมันต้องให้กับข้าวดอกมันเปลืองเสียเวลา
ไปครับช่อง YouTube ผมลาพระจากสวัสดีครับ
แต่แม่สมน่ะ ต้องเฮ็ด